การเล่นละครเพื่อจะขับกันน่ะไอ้นี่น้ำตื้นอย่าทำนะครับอับอายขายขี้หน้าและใครที่คิดสูตรนี้เนี่ย หวังวาดหวังสองตำแหน่งเป็นเรื่องที่น่าละอายเป็นการเมืองที่ไม่ตรงไปตรงมา คุณหมออ๋องเนี่ยต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดเลย ไม่ต้องรอพักหลังนะครับเอาความชัดเจนเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกียรติและศักดิ์ศรีนะโอ้โห ผีเลยพวกนู้นผีเลย
เขาเติบโตจากจุดนี้นะ
คุณจตุพรพรหมพันธ์ค่ะแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนได้กล่าวในรายการประเทศไทยต้องมาก่อนชื่อตอนว่าวัดกันถึงปมตำแหน่งรองประธานสภาและผู้นำฝ่ายค้านของพรรคก้าวไกลนะคะบอกว่าจริงๆเนี่ยหลักคิดที่พยายามนำเสนอในความเห็นคุณจตุพรไม่ใช่เรื่องฉลาดอะไรเลยนะคะที่จะให้ก้าวไกลขับนายปฏิพัฒน์ออกจากพรรคแล้วไปอยู่พรรคเป็นธรรมเพื่อรักษาตำแหน่งรองประธานสภาแล้วก็จะได้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านด้วยทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือมันทำไปทำไมคนที่ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมสภาต้องเป็นคนที่มีเกียรติเดี๋ยวไปฟังคุณจตุพรค่ะ
ในความเห็นผมไม่ใช่เรื่องความฉลาดอะไรเลยที่จะให้พรรคก้าวไกลขับคุณหมออ๋องออกและไปอยู่พรรคเป็นธรรมเพื่อที่จะรักษาตำแหน่งรองประธานสภาเอาไว้และขณะเดียวกันก็จะได้ผู้นำฝ่ายค้านด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าทำไปทำไมคนที่นั่งทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมเบื้องต้นต้องเป็นคนที่มีเกียรติก่อนในกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันเอาคิดง่ายๆว่าเกมที่เห็นเนี่ยถ้าไปทำเนี่ยคุณจะแตกต่างอะไรไปจากพรรคเพื่อไทยและที่สำคัญที่สุดก็คือว่ารองประธานสภาเนี่ยจะถูกขับออกจากพรรคก้าวไกลด้วยเหตุผลอะไรและคนที่ถูกขับนี่มันต้องมีความผิดที่ชัดเจนผิดวินัยผิดข้อบังคับพรรคชัดเจนแม้ว่าไปหาช่องทางเนี่ยสสบวกกรรมการ3 ใน 4มีมติแต่คนไทยทั้งประเทศก็เห็นว่าขับเป็นพิธีเพื่อที่จะรักษาตำแหน่งรองประธานสภาแต่นักการเมืองที่ถูกขับออกจากพรรคการเมืองเนี่ยต้องกระทำความผิดต่อข้อบังคับของพรรคนั้นเนี่ยคุณยังมีน้ำหน้าจะมาเป็นประธานสภาทำหน้าที่รองประธานสภา และมันไม่ได้อวดถึงความฉลาดอะไรเลยคุณจะไปชี้หน้าด่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้เลยหลังจากนี้ไปถ้าคุณไปขับเป็นพิธีแล้วเสร็จแล้วก็จะได้ทั้งผู้นำฝ่ายค้านและรองประธานสภา
จตุพรยังบอกอีกด้วยนะคะว่าคุณปฏิพัฒน์เองต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดไม่ต้องรอพรรคสั่งเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องเกียรติและศักดิ์ศรีแล้วก็ทิ้งเอาไว้ว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยจะคิดไปถึง300เสียงหรือจะคิดเหลือ70กว่าเสียงค่ะ
แล้วความเป็นจริงเนี่ยคุณหมออ๋องเนี่ยต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดเลย ไม่ต้องรอพักหลังนะครับเอาความชัดเจนเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องเกียรติและศักดิ์ศรีนะการเมืองเป็นเรื่องของเกียรติยศโอ้โห ผีเลยพวกนู้นผีเลย
แล้วเขาเติบโตจากจุดนี้นะ
จุดนี้เพราะฉะนั้นคุณจะคิด300เสียงหรือคุณจะคิดเหลือ70กว่าเสียงเพราะนี่นะครับถ้าตระบัดสัตย์เหมือนกันเสร็จระบบการเมืองเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาเนี่ยนะครับไปตระบัดสัตย์แล้ว เราเนี่ยจะต้องบทมีเกียรติทุกอย่างการเล่นละครเพื่อจะขับกันน่ะไอ้นี่น้ำตื้นอย่าทำนะครับอับอายขายขี้หน้าและใครที่คิดสูตรนี้เนี่ย หวังวาดหวังสองตำแหน่งเป็นเรื่องที่น่าละอายเป็นการเมืองที่ไม่ตรงไปตรงมาหลักวันนี้นะครับใครตรงไปตรงมาเนี่ยมันจะชนะเพราะความไม่ตรงไปตรงมานี่มันให้เห็น
นี่ก็เป็นความเห็นของคุณจตุพรพรหมพันธ์บอกก้าวไกลไม่ฉลาดนะคิดสูตรกินรวบแบบนี้นะคะ
ใครๆก็เล่นละครนะมีคำว่าการละครนะคะก่อนหน้านี้ก็ บอกอีกพักหนึ่งการละครนั้นก็มาอีกพักหนึ่งการละครคุณผู้ชม
Top Exclusive เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณทุกวัน สมัครสมาชิกวันนี้แบบรายปีจาก 1,800 บาท พิเศษตอนนี้ 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้ 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง